สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็ วันนี้อยู่ที่ร้าน Big บะหมี่นะครับ ก็อยู่ตรง ถนนรัตนาธิเบศร์นะครับ ฝั่งตรงข้ามกับเซ็นทรัลนะเยื้องมาหน่อย ใกล้ๆ ไทยประกันชีวิตมั้ง ผมจำไม่ผิดใกล้ๆบิ๊กซีเลยมาหน่อย เขามีเมนูใหม่ครับโปเกเบอร์เกอร์นะฮะ ที่ร้านนี้ตรง หน้าร้านก็มีโปเกสต็อปด้วยนะฮะ โปเกเบอร์เกอร์หมูไก่ปลาเลือกได้แปดสิบห้าบาทครับ มีพร้อมเฟรนช์ฟรายแล้วก็ โค้กนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน นี่ครับสั่งมาละ หน้าตาน่ารักน่าชังมากครับ นี่ครับ ต้องพยายามดูให้เป็นปิกาจูนะครับ ก็ เหมือนกับเขาเอาอะไรทอดเนี่ยครับ แล้วก็เป็นช็อกโกแลตเคลือบป่ะ ไปจิ้มช็อกโกแลตหน่อยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะฮะ ลูกชิ้นปลาหรืออะไรสักอย่างไม่รู้นะฮะ อันนี้สั่งเป็นแบบ เบอร์เกอร์หมูนะครับ เบอร์เกอร์หมูปิกาจู พร้อมกับเฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วก็โค้ก กินโค้กกันนะ หน้าตาน่ากินมาก เดี๋ยวชิมหูครับ จะได้กินง่ายๆนะ พอหูหายนี่หน้าตาเริ่มไม่เอาใช่แล้ว เป็นแผ่นเกี๊ยวครับ
ไม่มีที่เลยพี่ เก้าอี้มันไม่มีเลยอ่ะ
นี่ก็ ปุ๊บนะฮะ เป็น น้ำ ก็มีหอมมีผักนะครับ เดี๋ยวลอง ขอกัดสักคำนะครับ นี่ฮะ กัดตรงปากเลยดีกว่า อืม อร่อยดีครับ ตาหลุดแล้วครับ นี่คืออะไรก็ไม่รู้ เหมือนเป็นแป้งครับ คล้ายๆกัน ก็สีสันนะครับ แต่ว่าผมชอบตรงเนื้อเนี่ยนะฮะ เนื้อเต็มๆเลยนะครับ เยอะกว่าที่ได้ตามห้างนะฮะ แล้วก็เป็นเนื้อเนื้อ อันนี้เนื้อหมูนะครับ อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นเนื้อวัว เนื้อหมู นอกจาก ร้านอาหารนี้ก็มีสเต็กแล้วก็มีบะหมี่ครับ อร่อยอร่อยหลายอย่าง ราคาประหยัดนะฮะ แวะมาทานได้นะครับ มันมีแผนที่อยู่ตรงไหนสักแห่ง เนี่ยครับก็จะมีสเต็กต่างๆ ราคา ร้อยยี่สิบ ร้อยห้าสิบ แล้วแต่นะครับ แล้วก็อ๋อนี่นี่แผนที่อยู่ตรงนี้ เซ็นทรัลนะฮะ เลยบิ๊กซีมาหน่อยนะครับ ร้านบิ๊กบะหมี่ เผื่อใครจะมากินโปเก เบอร์เกอร์ครับผม แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube F W D L T H I เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันนะครับ แล้วก็แถวนี้โปเกมอนค่อนข้างชุกชุมนะครับครับ สวัสดีครับ